สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ แมนยูยื่นรอบสองก็โดนปัด เบรนท์ฟอร์ดยังไม่ขายเอ็มเบโมแม้เจ้าตัวอยากซบผี โดยข่าวนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับสโมสรแกร่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธข้อเสนอรอบสองมูลค่ารวม หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพันแปดร้อยสิบสองจุดห้า ล้านบาทที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยื่นมาขอซื้อไบรอันเอ็มเบโมนะครับปีกตัวเก่งชาวเคเมรูนตามรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับสำหรับข้อเสนอดังกล่าวนะครับแบ่งเป็นเงินต้น ห้าสิบห้า ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท บวกโบนัส เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท แต่นั้นก็ยังไม่เป็นที่พอใจสำหรับเบรนท์ฟอร์ดที่ก่อนหน้านี้นะครับปัดข้อเสนอรอบแรกที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันยี่สิบห้า ล้านบาท บวกโบนัส สิบ ล้านปอนด์ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับขณะที่เดวิดออสตินนะครับผู้สื่อข่าวฟุตบอลคนดังแห่ง The Atlantic ก็รายงานในทิศทางเดียวกัน พร้อมเสริมว่าเอ็มเบอโมมีจุดยืนที่ชัดเจนอยากจะย้ายไปร่วมก๊วนกับปีศาจแดงเท่านั้น โดยนักเตะได้แจ้งกับต้นสังกัดและท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจรับทราบความประสงค์ของตัวเองเรียบร้อย ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีครับตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ